หกธันวาคมสองห้าหกหกนะครับ อันนี้คลิปที่สองนะครับ เป็นด้านหน้าของพระราชวังเบลวีเดียนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพระราชวังเบลวีเดียส่วนบนนะครับ มันมีส่วนบนกับส่วนล่างนะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศ รอบๆ เพราะว่าเขาจัดตลาดคริสต์มาสเหมือนกันนะครับ นี่ครับ สี่โมงครึ่งนะครับ มืดเหมือนทุ่มสองทุ่มแล้ว แล้วก็นี่เป็นด้านหน้านะครับ ต้องใช้เลนส์วายถ่ายถึงจะมองเห็น อันนี้เป็น เมื่อมองออกมาจากพระราชวังเบลวีเดียนะครับ